เปิดรายละเอียดบัตรคนจน ใครได้สิทธิ์รับเงินเยียวยา 3,000 บาทบ้าง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะขณะนี้รัฐบาลก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนด้วยการแจกเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เช่นมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน มาตรการเยียวยาเกษตรกร หรือมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ นอกจากนี้หนึ่งในกลุ่มที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือและก็เยียวยาเพิ่มเติมก็คือ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ที่ครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้นะคะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้ให้ความเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นๆของรัฐ เช่น ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในจากมาตรการนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานี้ ก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,000 บาทต่อรายนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคม 2563 รัฐบาลก็จะจ่ายเงินย้อนหลังให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับสิทธิ์เงินนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับอัตโนมัตินะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่แต่อย่างใดนะคะ สรุปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินเยียวยาจากบัตรคนจน 3,000 บาทนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากโครงการอื่นๆของรัฐนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ได้รับเงิน 5,000 บาทจากเราไม่ทิ้งกันแล้ว แล้วก็ได้รับเงิน 5,000 บาทจากเกษตรกรแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงิน 3,000 บาทนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ